ปฏิบัติการที่ 9 การกำจัดสารอาหารทางชีวภาพค่ะ ค่า EBPR นะคะ เป็นกระบวนการกำจัดสารอาหารนะคะทางชีวภาพ สามารถกำจัดได้สารอินทรีย์คาร์บอน ไนโตรเจน และฟอสฟอรัสค่ะ ซึ่งเราต้องควบคุม 3 สภาวะนะคะ ก็คือแอโรบิก แอนอกซิก และแอโรบิกค่ะ เราจะมาพูดในสภาวะแอนอกซิกเลยนะคะ เพราะว่าจะอยู่ในปฏิบัติการที่ 9 เป็นกระบวนการที่ไม่ใช้ออกซิเจนค่ะ แต่จะใช้สารประกอบ เช่นไนเตรตหรือซัลเฟตนะคะ สามารถกำจัดไนเตรตได้โดยเปลี่ยนเป็นก๊าซไนโตรเจนค่ะ ส่วนแอโรบิกนะคะ จะเป็นใช้ออกซิเจนค่ะ เกิดผลิตภัณฑ์ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำค่ะ นี่ก็แลบที่ผ่านมานะคะ ส่วนตรงนี้ lag phase นะคะ lag phase ก็เป็นสภาวะที่แบคทีเรียปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะคะ ส่วนที่ 2 จะเป็น log phase ค่ะ จะมีปริมาณของแบคทีเรียเพิ่มมากขึ้นมากที่สุดใน 4 ระยะแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือระยะ stationary นะคะ เป็นแบคทีเรียจะมีจำนวนคงที่ก็เหมือนอาหารมันลดลงแล้วค่ะ แบคทีเรียก็จะมีการเจริญเติบโตช้าลง เฟสที่ 4 นะคะ ก็คือเฟสสุดท้ายนะคะ แบคทีเรียจะตายลงมากกว่าแบคทีเรียที่มีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอาหารหมดและมีสารพิษสะสมจำนวนมากค่ะ สภาวะ anaerobic นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน น้ำ และกรดไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะ ส่วน anoxic นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือก๊าซไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำค่ะ แอโรบิกนะคะ จะผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และเซลล์ใหม่นะคะ ตรงนี้จะมีการกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดแล้วนะคะ ตรงถัง anaerobic จะมีการกำจัดพวกสารอินทรีย์อะไรพวกนี้มากค่ะ ได้มากที่สุด การกำจัดไนโตรเจนนะคะ ไนโตรเจนเราไม่สามารถกำจัดให้ได้หมด 100% นะคะ จะมีแต่การเปลี่ยนรูป ตรงนี้เป็นถัง anoxic นะคะ เป็นถังแรกอยู่ตรงนี้ และถังแอโรบิกค่ะ น้ำจะไหลเข้ามาก็จะผ่าน anoxic มาแอโรบิกนะคะ น้ำก็จะวนอยู่ที่แอโรบิกค่ะ เพื่อที่จะให้มีการเกิดปฏิกิริยา nitrification ซึ่งจะเปลี่ยนให้มันเป็นก๊าซไนเตรตมากที่สุดนะคะ จนหมด แล้วก็จะมาวนที่ถัง anoxic นะคะ เพื่อเปลี่ยนจากไนเตรตให้เป็นไนโตรเจนนะคะ และจะไม่ให้มีไนเตรตหลงเหลืออยู่ในน้ำทิ้งเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูความแตกต่าง 2 ระบบนี้นะคะ นี่เป็นระบบแรก ระบบแรกนะคะ ถัง anoxic จะอยู่ก่อนถังแอโรบิก ระบบที่ 2 นะคะ ถังแอโรบิกจะอยู่ก่อนถัง anoxic นะคะ อันไหนคุ้มค่ากว่ากัน ถังแรกนะคะ จะมีการกำจัดคาร์บอนตั้งแต่ถัง anoxic แล้วค่ะ ก็จะประหยัดการเติมอากาศเข้าไปอีก ส่วนถังที่ 2 ระบบที่ 2 นะคะ จะมีการเติมอากาศเข้าไปเพื่อกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานในการเติมอากาศมากกว่าระบบที่ 1 ค่ะ อันนี้เป็นสัดส่วนของ COD ต่อไนเตรตนะคะ ที่เหมาะสมควรมากกว่าหรือเท่ากับ 3 ต่อ 1 นะคะ PAO อันนี้เป็นการกำจัดในสภาวะ anaerobic นะคะ PAO สลายพันธะ Poly P นะคะ Poly P เป็น Ortho P ทำให้ได้พลังงานในการย่อย VFA นะคะ แล้วก็ย่อยสลายแอซิติกนะคะกรดแอซิติก แล้วเปลี่ยนมาเป็น THA ค่ะ อันนี้เป็นแบบสรุปการทำงานของ EBPR นะคะ จะเป็นถัง anaerobic ต่อมาจะเป็นถัง anoxic นะคะ แล้วก็ถังแอโรบิก แล้วน้ำก็จะวนมาถัง anoxic อยู่ค่ะ เพื่อที่จะให้กลายเป็นก๊าซไนโตรเจนอย่างที่เราได้อธิบายมาในข้างต้นแล้วนะคะ ออโตฟอสฟอรัสนะคะ จะถูกกำจัดอยู่ในส่วนนี้นะคะ ต่อมาเป็นการคำนวณในส่วนคำนวณนะคะ ถัง anaerobic นะคะ เวลากักเก็บก็คือ 2 ชั่วโมง ปริมาตรถังก็คือ 5 ลิตร สูตรในการหานะคะ จะเป็น HRT เท่ากับ V ส่วน Q ค่ะ เราต้องการ Q มันก็จะได้เป็น V ส่วนด้วย HRT นะคะ เราก็จะได้กลายมาเป็นว่า Q เราก็จะได้มาเป็น 2.5 ในส่วนของถัง anaerobic นะคะ ก็คือตรงนี้ 5 หารด้วย 2 ก็กลายเป็น 2.5 ถัง anoxic นะคะ ก็จะกลายเป็น 2.5 ในส่วนนี้เวียนเข้ามาในถัง ก็จะกลายเป็น 5 หารด้วย 2 ได้เท่ากับ 2.5 ถังแอโรบิกนะคะ ก็จะกลายเป็น 20 หารด้วย 8 เท่ากับ 7.5 ค่ะ การควบคุมนะคะ ถังน้ำเข้าเราจะควบคุมอัตราการไหลให้อยู่ที่ 2.5 ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ อย่างที่เราได้คำนวณมาใน สไลด์เมื่อกี้นะคะ ถัง anaerobic นะคะ ควบคุมค่า DO เป็น 0 นะคะ ควบคุม MLVSS ให้เหมาะสมนะคะ และเวลากักเก็บก็คือ 2 ชั่วโมง ถัง anoxic นะคะ ควบคุมค่า DO ให้เป็น 0 ควบคุมค่า MLVSS นะคะ และเวลากักเก็บให้ได้ 2 ชั่วโมงค่ะ อย่างที่เราได้คำนวณมา แล้วก็ถังแอโรบิกนะคะ ควบคุมค่า DO ให้เป็น 2-3 มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ แล้วค่าเวลากักเก็บก็คือ 8 ชั่วโมง น้ำทิ้งนะคะ น้ำทิ้งต้องเท่ากับอัตราการไหลของน้ำเข้านะคะ ถ้าน้ำเข้า 2.5 อัตราการไหล วัดอัตราการไหลของระบบจากออกอะค่ะ ต้องให้ได้ 2.5 ลิตรต่อชั่วโมง อย่างที่ ให้เท่ากับน้ำเข้าที่เข้ามาค่ะ MLSS นะคะ จะเท่ากับ TS ลบ TDS นะคะ MLVSS เท่ากับ TVS ลบ TVDS นะคะ ค่า TS ก็จะหาได้จากการที่เราเอาน้ำตัวอย่างไปอบที่ 103 องศานะคะ ก็จะได้ค่า TS ออกมา แล้วเอามาลบค่า TDS ใช่ไหมคะ เราก็จะได้จากน้ำตัวอย่างนะคะ ผ่านการกรอง แล้วก็เราก็เอาตัวกรองค่ะไปอบที่ 103 องศา เราก็จะได้ค่า TDS ออกมา เอามาลบกันก็จะได้ MVSS นะคะ ขอโทษค่ะ MLSS ค่ะ MLVSS ได้จาก TVS TVS ได้จากการที่เราเอาค่า TS มาเผาที่ 550 องศาเซลเซียส น้ำหนักที่หายไปนะคะ ก็จะกลายเป็น TVS ค่ะ TVDS นะคะ ก็จะได้จากค่า TDS มาเผาที่ 550 องศา น้ำหนักที่หายไปนะคะ หลังจากที่เราเผาแล้วก็จะกลายเป็นค่า TVDS นะคะ เอามาลบกันก็จะได้ค่า MLVSS ค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนของตารางสรุปจะอธิบายในอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการคำนวณ ก็คือทำไมเราต้องวิเคราะห์ค่า T KN แล้วก็ค่า NH3 นะคะ ในน้ำเสียก็คือเราจะรู้ว่าสภาวะ แอโรบิกนะคะ บอกว่าระบบสามารถเปลี่ยน NH3 เป็นไนเตรตได้หมดไหม แล้วก็ปริมาณ ไนโตรเจนในน้ำเสียนะคะทำให้ทราบว่าระบบบำบัดมีสภาวะแอนอกซิกและแอโรบิกค่ะ แล้วก็บ่งบอกว่าควรมีค่าคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่เพื่อที่จะบำบัด เพื่อที่จะเพียงพอต่อความต้องการของจุลินทรีย์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ